สวัสดีท่านผู้ชม channel ชุมทาง HAT YAI Station ด้วยนะครับผมขณะนี้แอดมิน ก็อยู่ที่สถานีรถไฟพัทลุงนะครับ ซึ่งสถานีพัทลุงเนี่ยก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นสถานีประจำจังหวัดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหอสัญญาณนะครับ ควบคุม เสาสัญญาณนะครับ สถานีพัทลุงเนี่ยก็มีสามชานชาลาด้วยกันนะครับ ตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็น เสาสัญญาณหางปลานะครับ ส่วนตู้ที่เห็นอยู่หน้าแอดมินเนี่ยก็จะเป็นตู้บตยนะครับ ย่อมาจากรถโบกี้ตู้ใหญ่นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งตู้บตยหรือตู้รถโบกี้ตู้ใหญ่เนี่ยก็จะใช้ได้แค่ระบบลมดูดนะครับ ก็คือดูดสุญญากาศจากในท่อนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมา แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ระบบลมอัดนะครับ ซึ่งระบบลมอัดมีประสิทธิภาพในการหยุดขบวนรถได้ดีกว่าระบบลมดูดนะครับ ก็จอด ทิ้งอยู่ที่สถานีพัทลุงนะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะตัดบัญชีแล้วนะครับ ก็จอดอยู่ห้าคันด้วยกันนะครับ ตรงนี้มีสามแล้วก็ตรงนู้นอีกสองนะครับ ก็มาดู น้ำหนักกันดีกว่านะครับ น้ำหนักของตู้บตยคันนี้ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าหนักอยู่พอสมควรนะครับ ก็แอดมินเนี่ยก็พาท่านผู้ชมมาถึงสถานีรถไฟพัทลุงนะครับ ก็ มาดูตอนที่ขบวนรถเข้ามากันเลยนะครับ
ที่สองออกจากสถานีพัทลุงแล้วค่ะขบวนรถโดยสารธรรมดาที่ สี่ห้าหนึ่ง เมื่อออกจากสถานีพัทลุงไปแล้วไปหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีถัดไปค่ะ ผู้โดยสารจากสถานี กรุงเทพปลายทางสถานียะลาเที่ยวเวลาตามหน้าตั๋วของท่านแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเป็นขบวนรถที่ล่าช้ามาจากกำหนดเวลาเดิมค่ะ
เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้า กรุงเทพยะลาคำขบวนเข้าสู่สถานีพัทลุงนะครับ อาสตอมสี่สามศูนย์สาม วันนี้เนี่ยช้าอยู่ประมาณเก้าสิบนาทีนะครับหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีพัทลุงที่นี่สถานีพัทลุงผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีพัทลุงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของที่หนึ่งหกเก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานียะลาออกจากสถานีพัทลุงแล้วค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพัทลุงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเขาชัยสนสถานีบางแก้วสถานีอ่างทองสถานีชมเมืองและสถานีชุมทางHAT
ก็เข้าสู่สถานีพัทลุงนะครับในชานชาลาทางที่หนึ่ง ก็ได้เวลาออกแล้วนะครับ
YAIเป็นสถานีถัดไปค่ะสถานีพัทลุงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณค่ะ
การโดยสารก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ การโดยสารยังไม่เรียบร้อยนะครับก็ต้องจอดก่อน ก็ออกแล้วนะครับ จอดไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับต้องทำเวลา ขบวนรถธรรมดาที่สี่สี่เจ็ดสุไหงโกลกสุราษฎร์ธานี กำลังทำขบวนเข้าสู่สถานีรถไฟพัทลุงนะครับในชานชาลาทางที่หนึ่ง
โปรดทราบผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดระวัง
อาสตอม สี่หนึ่งสี่สาม
อันตรายและขบวนรถ เข้าจอดเทียบสถานีพัทลุงตามที่สุดค่ะโปรดทราบโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถที่กำลังเข้าจอดเทียบสถานีพัทลุงตามที่สุดค่ะ
โอ่งเขาอยู่ต้นเหรอ